สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรัตน์ เฉียบแหลม รหัสนักศึกษา 643270577-9 หลักกฎหมายเอกชนกลุ่ม 2 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดประเด็นถกแถลงเรื่อง หลักสุจริตชนมีบทบาทและความสำคัญอย่างไรในสังคม ส่วนตัวคิดว่าหลักสุจริตชนมีบทบาทและความสำคัญต่อสังคมเป็นอย่างมากค่ะ เพราะหลักสุจริตเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนพึงมีและพึงปฏิบัติค่ะ เพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อย และการดำรงตนของสมาชิกในสังคม ให้เป็นไปด้วยความราบรื่นและสันติสุข และหลักสุจริตยังเป็นกฎหมายที่ครอบคลุม เพราะมีเนื้อหาที่กว้างมากค่ะ และยังใช้เป็นมาตรฐานในการชี้ขาดว่า การกระทำตามบทบัญญัติของกฎหมายเนี่ยกระทำโดยขัดต่อความซื่อสัตย์และความไว้วางใจหรือไม่ค่ะ เพราะผู้คนในยุคปัจจุบันนั้นมีหลักสุจริตชนหลงเหลืออยู่ในตัวน้อยมาก และมีการ ทำสิ่งที่ไม่สุจริตเพียงเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็จะทำค่ะ ทำให้เกิดความโลภอยากได้เป็นของตน ไม่ว่าจะได้มาโดยสุจริตหรือไม่ก็ตามค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การโกงการซื้อขาย หรือการโกงการโอนที่ดิน โอนทรัพย์สิน โดยการแอบอ้างว่าตนเนี่ยเป็นเจ้าของทรัพย์ และก็ทำการซื้อขาย หรือให้เช่าโดยที่เจ้าของตัวจริงเนี่ยไม่ทราบค่ะ เช่นนี้ก็ถือว่าเป็นการกระทำโดยที่ไม่สุจริตค่ะ และผิดกฎหมายด้วย และในสังคมทุกวันนี้ก็มีการกระทำเช่นนี้เป็นจำนวนมากค่ะ เพียงเพื่อผลประโยชน์ของตนเองเท่านั้น ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ในสังคมปัจจุบันคือสัญญาประชาคมค่ะ ที่เห็นได้ง่ายๆ คือการเลือกตั้ง เป็นการที่มีผู้แทนมาให้สัจจะกับประชาชน เพื่อที่ประชาชนจะได้เลือกตนเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ หากทำได้ก็ถือว่าเป็นการดีค่ะ แต่หากมีการใช้อำนาจไปในทางที่ไม่สุจริต ก็จะต้องมีการถอดถอนกันต่อไปค่ะ ทำให้เห็นได้ชัดว่าไม่ว่าจะมีอำนาจมากขนาดไหนนะคะ ก็ต้องปฏิบัติตามหลักสุจริตชนทั้งสิ้นค่ะ และหากสังคมเรายึดถือหลักสุจริตชนในการทำสิ่งต่างๆ มากขึ้น การใช้ชีวิตในสังคมก็จะสะดวกและง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่หากอยากให้ใช้ชีวิตในสังคมได้ง่ายยิ่งขึ้นไปอีก ก็ควรจะมีการปลูกฝังกันตั้งแต่ยังเด็กค่ะ ว่าจะกระทำการอะไรก็ตาม ควรที่จะกระทำด้วยความสุจริตและความซื่อสัตย์ค่ะ และดิฉันเชื่อว่าหากปลูกฝังกันตั้งแต่เด็กนะคะ และมีตัวอย่างให้ปฏิบัติตาม ความซื่อสัตย์และความสุจริตก็จะเกิดขึ้นกันแทบทุกพื้นที่ค่ะ และปัญหาที่เกี่ยวกับความสุจริตก็จะมีลดน้อยลงไปค่ะ เพราะทุกคนพร้อมใจกันกระทำการใด ๆ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตค่ะ พร้อมส่งต่อเจตนารมณ์นี้ให้กับคนรุ่นต่อไป และดิฉันเชื่อว่าหากคนรุ่นต่อไปก็อยากที่จะสานต่อเจตนารมณ์แห่งความสุจริตนี้แน่นอนค่ะ เพราะว่า เขาได้เห็นความเจริญขึ้นของบ้านเมืองนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของดิฉันเกี่ยวกับเรื่องหลักสุจริตชนมีบทบาทและความสำคัญอย่างไรในสังคมค่ะ และวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ